มาครับสำหรับนักเตะของเราในวันนี้นะครับ อาร์ บี ดี เปเล่ก็เป็นเปเล่จากชาติกาหน้านะครับไม่ใช่บราซิลตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับ โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแลกแค่สองร้อยจิ๊กซอว์เท่านั้นนะครับก็ดูไม่ได้แพงอะไรมากมายเดี๋ยวเราไปลองกันว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่าไปครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop โอเคครับ อาร์ บี ดี เปเล่เป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับเท้าซ้ายให้มาห้าเท้าขวาให้มาสี่นะครับส่วนพลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งกับท่าสกิลอีกสี่ดาวตำแหน่งครับโยกได้ก็คือ แอล เอ็ม ส่วนแต้มสกิลนะครับอัพเป็น Shadow Striker ซึ่งเหตุผลนะครับก็เพราะว่าต้องการสปีดต้นครับทีแรกเนี่ยผมจะเป็นเอ็นกันเช่ครับแต่ว่ามันไม่มีสปีดต้นให้มาผมก็เลยต้องจำใจไปอัพการยิงแทนแล้วแต้มสกิลเหลือค่อยอัพการเลี้ยงบอลนะครับเพราะว่าตำแหน่งกองกลางตัวรุกผมคิดว่าสำคัญนะสำหรับสปีดต้นส่วนเรื่องของคุณสมบัตินะครับก็จะมี playmaker กับเหนือชั้นนะก็เกี่ยวกับการจ่ายบอลทั้งนั้นเลยแล้วก็ work rate ปานกลางปานกลางนะครับเรามาดูค่าพลังข้างในของตัวนี้ครับสปีดต้นอาจจะดูไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับสปีดปลายแต่ว่าสปีดต้นให้มาที่หนึ่งร้อยหกสิบเลยซึ่งถือว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกับกองกลางตัวรุกแต่ว่าก็แค่สปีดต้นนะเพราะว่าสปีดปลายก็สู้ชาวบ้านไม่ค่อยได้นะครับพูดตามตรงสำหรับค่าพลังที่ให้มาความว่องไวครับเปเล่ตัวนี้เป็นนักเตะที่น่าจะตัวเล็กนะในเกมครับผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมบอกก่อนแต่ถ้าดูจากส่วนสูงนะครับก็เป็นนักเตะที่ไม่ได้สูงอะไรมากมายน่าจะเป็นตัวที่พลิ้วนะครับคล่องแคล่วการเลี้ยงบอลครับไม่น่ามีปัญหาค่าพลังให้เยอะมากท่าสกิลเกอร์สี่ดาวส่วนท่าประจำตัวนะครับจะเป็นท่ารูเล็ตก็คือ Zidane turn ซึ่งท่านี้เป็นท่าที่ใช้งานได้ง่ายนะครับเรามาดูการส่งบอลดีกว่าส่งใกล้ส่งไกลการมองครับดูดีหมดเลยเปิดบอลก็ได้เส้นโค้งก็มีเยอะด้วยเกี่ยวกับการจบสกอร์นะครับการปั่นส่วนเรื่องของการยิงนะครับการทำประตูไม่ว่าจะยิงธรรมดายิงไกลนะครับค่าพลังเยอะมากเพราะได้บวกเกี่ยวกับแต้มสกิล Shadow Striker เข้าไปแต่ไม่มีพลังแฝงยิงไกลนะครับก็เดี๋ยวไปลองกันในเกมว่ามันจะยิงไกลได้หรือเปล่าสำหรับตัวนี้เรื่องของความแข็งแรงครับก็แน่นอนว่าเปเล่นะครับเป็นนักเตะที่ตัวเล็กซึ่งก็ต้องแลกมากับความบางนะครับความแข็งแรงให้มาแค่เก้าสิบสองนะครับโอเคสำหรับค่าพลังผมคิดว่าก็ดูพอใช้ได้อยู่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับแต่มีพลังแฝง Playmaker ก็เลยดูน่าสนใจนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันทั้งในบท Manager แล้วก็ Head to Head เลยนะครับแผนก็จะประมาณนี้ สี่ สาม สาม กลางรุกนะครับไป มาครับสำหรับคู่ต่อสู้ของเราในวันนี้คุณซีนะครับมีฟานเพอร์ซี่เป็นกองหน้าจ่ายมาครับที่นูโน่นูโน่ให้มาที่เปเล่ครับเปเล่ลองยิงไกลยิงโคตรไกลนี่ไงเอ้ายังได้อยู่ยังได้อยู่ไหมอองลียังได้อยู่อ่ะไปดิครับเบลเปิดมาเปิดมาตรงนี้เปเล่มงเปเล่มงโอ้โหแต่ว่าเข้ามือว่ะโอบักเฮ้ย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 อเลเตอร์แม็กอเลเตอร์จ่ายมาครับที่ฟานเพอร์ซี่ฟานเพอร์ซี่จะยิงหรือเปล่าจ่ายมาลูกนี้เอ้ยหลุดมาเฉยอะไรวะน่ากอเลก้าซาร่าให้มาครับที่อองลีอองลีจ่ายเข้ากลางมาที่เปเล่เปเล่ปั่นซ้ายปั่นซ้ายไปเลยน้องนี่ไงปั่นซ้ายไกลเว้ยแต่ว่าโอบักรับได้ว่ะเฮ้ยมันถนัดเท้าซ้ายนะทำไมมันยิงแปลกๆวะเกเรเบล เบลให้มาครับที่นูโน่นูโน่จ่ายมาครับที่เปเล่เปเล่ยังไงเปเล่จะเล่นชิงเข้ากลางเปเล่ปั่นขวาปั่นขวาได้ไหมโอ้โหมันจะยิงซ้ายครับแต่ว่าโดนวิดิจิ้มได้ น้ำเมาให้มาครับที่เปเล่เปเล่จะซีดาน turn ครับเปเล่เปเล่ยังไงเปเล่ล็อกมาเปเล่จะซีดาน turn อีกทีหนึ่งแต่ว่าโดนวิดิตอีกแล้วว่าซาร่ายังไงซาร่าดึงรออยู่ซาร่าจ่ายมาครับที่เปเล่เปเล่มาแล้วเปเล่จะซีดาน turn มาหนึ่งทีครับเอาจานจานเขาชนผมอ่ะฟาวดิเออต้องฟาวแล้วได้ปั่นครับเปเล่ เปเล่ปั่นโค้ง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 ไปลูกนี้ครับเอ้าฉลับหัวว่ะปั่นไม่ดีเท่าไหร่โมดิต เปิดไปครับลูกนี้มาที่เปเล่เปเล่พักบอลหนึ่งทีครับ power shot power shot มาครับลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบว่ะเปเล่ เปเล่ซีดาน turn มาครับลงมาได้แล้วก็ lane change มาครับดูความคล่องแคล่วเปเล่ยังไงเปเล่ก็นี่ไงหมุนมาเปเล่ยิงซ้ายยิงซ้ายเข้ามาครับโอ้โหยังตรงกรอบผมเล็งแล้วนะเว้ยคือผมเล็งไปที่เสาแล้วอะทำไมมันยิงกลางประตูวะซาร่ามาซาร่าทำชิ่งกับเปเล่ครับเปเล่แรงเริ่มหมดแล้วนะครับเปเล่ยกหลอกมาได้เปเล่ครับมีความเร็วดูครับ speed ต้นเปเล่แล้วก็แทงบอลมาที่โมซาร่าซาร่าล็อกมาแล้วก็แทงมาที่เปเล่เปเล่จับหนึ่งทีแล้วก็ปั่นขวาเข้าไปโอ้โหแม่งมงซ้ำโอเคคือตอนแรกเนี่ยจะปั่นซ้ายครับแต่ว่ากลัวโดนจิ้มจากข้างหลังนะก็เลยปั่นขวาไม่คมเลยครับเท้าขวาอองลียังไงอองลีคืนมาครับที่เปเล่เปเล่แรงหมดแล้วนะครับแต่ว่ายกหลอกมาได้เปเล่นี่ไงยกหลอกมายังไงยังมีความพิ้วไหมยังมีความพิ้วอยู่ก็มาดินี่ไงก็มาดิมีความพิ้วเว้ยเปเล่เปเล่จะยกหลอกมานี่ไงความพิ้วครับนี่ไงความพิ้วโอ้โหยังติดวิดิตอยู่ว่ะ และสลับตานี้ครับทีมฝ่ายตรงข้ามมีโยเคเลสนะแจซินโยครับลิเกลเม่ให้มาที่ซาร่า ซาร่าเข้ากลางมาเปเล่ครับเปเล่จับหนึ่งทีครับแล้วก็หลบมายังไงยังมีความพิ้วนี่ไง lane change มาครับแล้วก็ขอลอง power shot ครับลูกนี้นี่ไง มาดิครับ โคตรคมว่ะยิงไกล ดูครับภาพช้าความพิ้วเนี่ยก็คือต้องให้เลยโคตรคล่องแคล่วครับแล้วยิงมาลูกนี้เหมือนจะตรงประตูเลยนะแบบตรงกลางประตูอะแต่ว่าโกเขารับไม่ได้ ไปไหนครับนิโคอุ้ยโอ้โห วอลเกอร์มึงพลาดได้ไงเนี่ยกูถามจริงเพื่อนแล้วก็โดนหลอกเข้ามาครับฟาวล์ในจานโอ้โหโดนจุดโทษเลยวอลเกอร์มึงเต็มเต็ม เด็กยาครับ ยังไงเด็กยาทางขวาไปทางขวาไปน้องโอ้โหทางซ้ายว่ะซาร่าจ่ายคืนมาก่อนที่วอลเกอร์ครับวอลเกอร์ให้มาโมดิตโมดิตเข้ากลางมาครับที่เปเล่เปเล่จับหนึ่งทีแล้วก็นี่ไงยกหลอกมาเปเล่ยังไงจะปั่นครับแต่ว่าติดสโคนะสโคจิ้มได้เบลจ่ายมาครับที่เปเล่เปเล่ขอลองต่อไข่ต่อไข่มาครับลูกนี้แล้วก็เปิดเปิดบอลมาครับตูเล่มงนี่ไงอองลีซ้ำนี่ไงก็มาดิครับการเปิดบอล ตูเล่จ่ายมาครับที่เบลเบลให้มาครับเปเล่เปเล่จะซีดาน turn มาหนึ่งทีครับแล้วก็แทงมาลูกนี้อองลีหลุดแล้วครับกดขวาเข้าไปครับซาบายซาบายครับผมจ่ายมาครับที่ตูเล่ตูเล่ให้มาเปเล่เปเล่แทงต่อมาครับที่โมซาร่าโมซาร่ายังไงโมซาร่าแทงขึ้นมาเปเล่เอ้าผมกดผิดไปกดยิงว่ะยังได้อยู่มงซ้ำซ้ำได้ไหมเนี่ยซ้ำไม่ได้แล้วว่ะ โยเคเลสต่อไข่มาครับลูกนี้ยังไง โยเคเลสยังมีความอุ๊ยโอ้โหดูมันดูมันโยเคเลสปั่นปั่นโล่งๆแบบนี้ก็ไม่เหลือขี้ครับจ่ายมาครับที่ซาร่าซาร่าให้มาโมดิตเอาบอลมาถึงเปเล่ว่ะเปเล่ก็ซีดาน turn มาหนึ่งทีเปเล่ปั่นปั่นเท้าซ้ายปั่นเท้าซ้ายมาครับแต่ว่าชันแลบนะลูกนี้เปิดไปคนดีคนเดิมเปเล่พักบอลหนึ่งทีแล้วก็ปั่นปั่นโล่งๆนี่ไงโอ้โหยังติดอีกว่ะได้อยู่ซาร่าปั่นไปยังไงบอลอยู่ที่อองลีอองลีจ่ายมาเปเล่เปเล่ยิงขวายิงขวาเข้ามาครับยังติดประตูเปิดไปใหม่ครับคนดีคนเดิมเลยไป คนดีคนเดิมของพี่เปเล่พักบอลอ้าวเปเล่แม่งเอ้ยเสียบอลไปแล้วครับแต่ว่าหมดเวลาไปชนะไปได้ครับ สามสอง โอเคครับเรามาต่อกันใน Manager นะเจอกับคุณทอมนะครับเกเรเบลได้บอลครับตอนนี้เกเรเบลจ่ายมาครับที่เทเลองลีอองลียังไงอองลีเปิดเนี่ยเปเล่รอแล้วปาดมาแต่ว่าไม่ถึงเปเล่ครับมงได้ไหมยังได้อยู่ไปใหม่ครับน้ำเมาน้ำเมาจ่ายมาดิมึงจ่ายก่อนมึงจ่ายขึ้นหน้ามาเออซาร่าซาร่าส่งมาเปเล่ยิงขวาเข้ามานี่ไงโอ้โหเท้าขวาก็ยิงได้ว่ะใน Manager ไปครับมึงแทงไปดิซาร่าเนี่ยแทงเลยสวยซาร่ามาแล้วจ่ายมาที่อองลีอองลีปาดปาดเข้ากลางเลยน้องเข้ากลางเลยนั่นน่ะโล่งๆอ่ะโอ้โหมึงจ่ายช้ากันแล้วแม่งมึงไม่มี vision กันเลยไง ซาร่าจ่ายมาครับที่เปเล่เปเล่ยิงไกลยิงไกลมาครับลูกนี้โอ้โหนิดเดียวว่ะโอ้โหทำไมกลางผมโล่งจังวะเฮ้ยกลางหายไปไหนเนี่ย แปลกๆแล้วโยนครับโยนครับจ่ายมาครับที่เนเวตยิงไกลมาครับลูกนี้ฉลับด้วยหรือเปล่าทำไมเดกอามันยืนเอ๋อวะน่ะมาดูภาพช้าครับมันฉลับหรือเปล่าวะเดกอามันยืนอื่นอะไรวะ เหมือนจะไม่ฉลับนะโมดิตได้ฟรีคิกครับ โมดิตเปิดมาครับลูกนี้แล้วก็มงเข้าไปครับเปเล่แต่ว่าตัวตี้ยังไงเกเรเบลครับจ่ายเข้ากลางมาลูกนี้โล่งๆเลยยังไงกุลิตยิงไกลแน่นอนยิงมาครับเอ้าและกองกลางผมหายไปไหนหมดวะ จ่ายมาครับที่นูโน่เมนเดส นูโน่จ่ายมาครับที่ตูเล่ตูเล่ให้มาครับที่เปเล่เปเล่แทงช่องมาสวยจัดอองลียังไงโอ้โหอองลีทำเสียงได้อยู่นี่ไงเปเล่จ่ายมาที่ซาร่าแล้วก็ยกมาอองลีมงโอ้โห ต้องชมเปเล่ครับการทำเกมเอาเรื่องจัดเอาแล้วอองลีมันเป็นไรวะน่ะ เบลครับเก็บบอลมงพักมาได้ครับสวยงามเปเล่เปเล่แทงคืนมาแทงคืนมาดีเออสวยไปครับเกเรเบลเกเรเบลปาดมาครับที่ซาร่าแล้วก็ปั่นขวาเข้าไปซาบายซาบายครับผมโอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับตาแรกของเราใน Manager นะครับเรามาดูเรตติ้งของเปเล่นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า เลยนะครับก็เป็นรองแค่โมซาร่านะเพราะว่าซาร่าทำไปสองแอสซิสต์กับอีกหนึ่งประตูนะครับเปเล่ทำได้ไปหนึ่งประตูแต่เรื่องการจ่ายบอลบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตราย เรามาต่อกันครับสำหรับตานี้ทีมฝั่งตรงข้ามมีเชฟเชงโก้นะตัวโหดตัวอันตรายตูเล่ให้มาครับที่อองลีอองลีจ่ายมาครับที่เกเรเบลเบลคืนมาครับที่อองลีอองลียังไงแทงคืนมาเล่นชิงวันทูสวยงามจัดเบลครับจ่ายไปที่ลูก้าโมดิตโมดิตมองหาเพื่อนแล้วก็ส่งมาที่เบลเบลมึงจ่ายมาก่อนที่เปเล่เนี่ยยิงไกลเลยว่ะเฮ้ยโอ้โห อุ้ย เปเล่ไม่มีส่วนร่วมเลยครับแต่ว่ามึงยิงคมจังวะตัวเล่ครับให้มาที่เปเล่จ่ายออกข้างมาครับที่โมซาร่าตอนนี้ให้มาที่อองลีครับอองลียังไงพาล้อหลอกอองลีพาล้อหลอกจ่ายมาที่ซาร่าซาร่าขึ้นมาตูเล่แล้วก็แทงมาที่เปเล่ครับเปเล่จับเข้าขวาแล้วก็ยิงขวาไปเลยครับอะไรวะเฮ้ยทำไมมันถนัดเท้าซ้ายนะแต่มันชอบยิงขวาว่ะใน Manager มาดิเปเล่จ่ายมาโอ้โหเปเล่แทงมาลูกนี้สวยงามจัดแกเรเบลแกเรเบลหลุดเลยว่ะแล้วก็ปาดมาแต่ว่ามึงปาดมาอะไรของมึงวะเฮ้ยเบคแฮมครับตอนนี้เบคแฮมจ่ายมาครับที่ดิลอเรนโซดีลอเรนโซจะเปิดหรือเปล่าเปิดมาครับเรามีลูก้าโมดิตมงเช็ดมาได้เปเล่นี่ไงโอ้โหเห็นป้าจังหวะเมื่อกี้นี้เปเล่มันเบียดปิวเลยว่ะเอาเรื่องจัดความแข็งแทงมาครับอองลีแทงต่อสวยงามเปเล่มาแล้วเปเล่เปเล่แรงอย่าพุ่งหมดเปเล่ปั่นซ้ายปั่นซ้ายเข้าไปปั่นซ้ายเข้าไปมึงปั่นช้าจังวะโอเคครับก็จบตาไปแล้วนะชนะไปได้ครับ สองศูนย์ เรามาดูเรตติ้งครับของตานี้อยู่ที่ แปดจุดแปด เลยนะครับเล่นดีสุดในทีมโอเคกำลังจากที่ได้ไปลองเล่นมาแล้วสำหรับ อาร์ บี ดี เปเล่นะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นนักเตะที่ผิดคาดผมไปเยอะเหมือนกันเพราะทีแรกเนี่ยมันแลกแค่สองร้อยแต้มใช่ไหมสองร้อยจิ๊กซอว์ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายเพราะว่ามันแลกแต้มถูกแต่พอเล่นจริงครับมันเก่งเกินคำบรรยายเลยว่ะทั้งใน Head to Head แล้วก็ Manager นะคือเราไม่ต้องพูดเยอะเลยครับพลังแฝง Playmaker เวลาเล่นใน Manager โคตรเทพเลยว่ะเวลาแบบทำเกมการจ่ายบอลการแทงช่องการยกข้ามหัวการเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษเพราะผมอัพเป็นแต้มสกิล Shadow Striker ก็ทำได้ดียิงก็คมใน Manager นะครับแต่ว่าใน Head to Head อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนะครับผมคิดว่าการยิงธรรมดากับการปั่นใน Head to Head นะมันยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ยิง Power Shot อันนี้คมมากเลยนะครับเรื่องความแข็งให้มาน้อยแต่ว่าเบียดสู้ได้เลยทั้งใน Manager แล้วก็ Head to Head ผมคิดว่าเป็นนักเตะที่มีความแข็งพอประมาณเลยนะครับถึงค่าพลังจะให้มาแค่นี้ซึ่งจุดเด่นคืออะไรแน่นอนครับความคล่องแคล่วเวลาเล่นใน Head to Head นะครับเป็นนักเตะที่คล่องแคล่วมากอะเล่นโคตรมันมือเวลาเล่นท่าสกิลโดยเฉพาะท่า lane change มันใช้ได้ดีมากๆแล้วก็ท่า Zidane turn ส่วนอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือความเร็วครับสปีดต้นถึงสปีดปลายนะครับค่าพลังให้มาน้อยใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้จำเป็นเลยสปีดปลายอ่ะซึ่งเหตุผลนะครับก็เพราะว่าผมเล่นแผน สี่ สาม สาม กลางรุกนะครับก็คือมันจะยืนอยู่ตรงนี้แต่ถ้าคุณเล่น สี่ สอง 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 แล้วมีกลางรับสองตัวกองกลางตัวรุกสองตัวแล้วก็กองหน้าอีกสองตัวอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าเปเล่ต้องโยกไปเล่นข้างๆนะครับซึ่งถ้ามันไปเล่นข้างๆเนี่ยสปีดปลายมันไม่ค่อยมีแล้วมันต้องวิ่งวัดกับแบ็คอันนั้นอาจจะไม่ค่อยไหวนะครับผมก็แนะนำถ้าคุณเอาไปเล่นนะครับไม่ใช่แผนนี้ก็แผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow ก็ได้คือให้เปเล่มันวิ่งอยู่ตรงกลางก็พอครับเพราะว่าจุดอ่อนก็คือสปีดปลายแต่สปีดต้นโคตรจัดจ้านโดยรวมเลยของ อาร์ บี ดี เปเล่ผมคิดว่าเป็นนักเตะที่คุ้มค่ามากๆสองร้อยจิ๊กซอว์แนะนำครับทุกคนควรมีควรแลกมาเก็บติดทีมไว้ครับยังไงก็ได้ใช้งานแน่นอนแล้วก็เก่งด้วยซึ่งถ้าคุณจะซื้อนะครับอันนี้ผมยังไม่แนะนำนะเพราะว่าราคามันแพงเกินไปคนขายเต็มตลาดเลยครับถ้าคุณซื้อมา ขายไม่ออกแน่นอนแล้วก็ขาดทุนด้วย โอเคก็จะประมาณนี้แหละ โคตรเก่งครับ เก่งมากๆ เก่งเกิน stat ผมว่านะ มันเก่งแบบโคตรๆเลยอ่ะ ก็สำหรับใครที่เล่นนักเตะสายคล่องแคล่วนะครับ ก็แนะนำเป็นอย่างมากสำหรับตัวนี้ โอเคก็จะประมาณนี้แหละสำหรับใครที่ชอบครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมอ้อแล้วก็เกือบลืมบอกไปครับ ผมคิดว่าใน Manager นะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่ามันเก่งกว่ากาก้าร่างนี้ใน Manager นะครับ แต่ว่าถ้าใน Head to Head ผมอยากให้กาก้าดีกว่านิดหน่อย ในเรื่องของการจบสกอร์ครับ กาก้ายิงคมกว่า แต่ใน Manager ยังไงก็ต้องเปเล่ครับ เปเล่ร่างใหม่ ร่างแร็กนาร็อกนะครับ